ธีมเรื่องเนี่ยแน่นนะฮะคือเล่นเรื่องของความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกแล้วการจะเติบโตของเด็กวัยรุ่น แต่ว่าเขาก็สามารถเพิ่มความป๊อปด้วยการใส่ความแอคชั่นเข้ามาทำให้เออเราดูแล้วรู้สึกว่ามันมีความสนุก
สำหรับเด็กที่ชอบแฟนตาซีนี่ผมเชื่อว่าน่าจะน่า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 จะถูกใจทีเดียวนะครับกับเนื้อเรื่องที่เป็นแนวแฟนตาซีแบบนี้นะครับ
ในเรื่องของภาพที่งานภาพที่เป็นแบบว่ามีความละเอียดละออแล้วก็บอกว่าสวยงามอะครับ
ชอบมากที่หนังเนี่ยเล่าเรื่อง coming of age กับการสร้างโลกในจินตนาการ แล้วก็ผสมผสานกับฉากแอคชั่นได้อย่างสวยงาม แล้วก็ยอดเยี่ยมมากครับ
คุณจะได้เห็นมิตรภาพระหว่างคนสองคนนะฮะ ต่อให้เราจะทะเลาะอะไรกันบ้างแต่ว่ามิตรภาพที่แน่นแฟ้นยังไงมันก็ยังแน่นแฟ้นอยู่เสมอครับ
ดูแล้วก็อยากให้แบบพ่อพาลูกมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องที่อบอุ่นจริงๆครับ
ถ้าผู้ใหญ่อะครับก็จะดูในในแง่ของสภาพสังคม ถ้าเผื่อว่าเด็กก็ดูฉากของแอคชั่นอะไรเงี้ยครับก็จะสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเอ้ยมันดีจริงๆ มันซึ้งเนื้อเรื่องไม่มีเบื่อเลย สนุกตลอดทั้งเรื่องเลยครับ
ตอนแรกเข้าไปก็ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ แต่พอเข้าไปดูแบบสนุกมากๆเลย
เป็นความประทับใจที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัว
เป็นผลงานสตูดิโอญี่ปุ่นการ์ตูนเรื่องใหม่ที่น่าจับตามอง
เรียกว่าดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยดูมาเรื่องหนึ่งเลย
ลองมาดูของญี่ปุ่นดูบ้างครับ จะเห็นว่าของเขานั้นเจ๋งจริงครับ
อยากให้มาดูกันมันเป็นการ์ตูนที่ผู้หญิงก็ดูได้
มุมโรแมนติกกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักระหว่างพระเอกกับนางเอกค่ะ คือไม่ใช่ผู้ชายดูได้อย่างเดียวผู้หญิงก็ดูได้เหมือนกัน
ครับ ดูในโรงสนุกกว่าดูในบ้านแน่นอนนะครับ
สำหรับใครที่เป็นคอแอนิเมชันเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับกับ The Boy and the Beast ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ